สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC
สวัสดีครับ
ขอบคุณข้าวหลามจากพี่หลินนะคะ พี่หลินหลิน
ลิน
เนี่ยเจ้าผู้ซื้อเพิ่นติ
ให้หนิงหนิงมันดิ
หนิงหนิงอ่ะเนาะน้าหนูติ
โอ้ ลินลินมันวะ
หนิงหนิงเออเวียนเวียนคุณ
นี่ชื่อลินลินดิแล้วก็เรียกว่าจริงนี่ เนี่ย
หนิงหนิง
ของไผ่กันนี่
อันนี้ของพี่เหมียว
ของแมวดิ
พี่เหมียว
โอ้ขอบคุณครับพี่เหมียว
อันนี้ของฝากจากพี่เหมียวนะคะแต่ว่าน้ำบังข้าวหลามนั่นของคุณหนิงเพราะว่าคุณหลิน
นี่แบบนี้
เอ้า
โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว
เพิ่นเอามาฝากวันกวิน
นี่ครับพี่เหมียวนี่ของฝากจากพี่เหมียว
บังข้าวหลามให้ลูกสาวอันนี้ของฝาก
อันนี้บ้างยังนี่
จากพี่เหมียว โอ้ มาเบิงกระท้อนเนื้อ
นี่กระถั่วของแสบของแสบ
ต้นไม้ใหญ่เพิ่นว่าต้นของเพิ่นเอง
กินเลยเดี๋ยวเนาะ
ให้อุ้มกินเบิงกินเป็นบ่
ยายกิน
เปียกนอกกินเป็นบ่ เพิ่นว่าปลอดสารพิษแต่ว่าเฮาเอามาตำคือสิแซ่บเด้อ
เขาเฮ็ดบักแก้วใส่นี่เลยแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ ขูดแล้วเอาบักแก้วใส่เลย
บ่เปียกมันก็กินได้
หูอยู่เขาเฮ็ดบุ้งๆเขาเอาบักแก้วใส่เลยไม่ต้องใส่ถ้วย
อันนั้นเขากินนั่นอีหยังก็บักกระทุกลูกดอกนั่น
อันนี้ก็กินได้
อันนี้เขาแกะตะไนกินหลุดแล้วไปขูดใส่เฮ็ดหยัง มาพี่หมดแล้วน่ะมันหมดแล้วมันหมดแล้วมาพี่
มาเพียมา มา
กินหดไม้ไผ่เถอะเนี่ยเอ้า
เสียวหักไหม เอาอย่างนี้ก็ทอดแล้ว
กินเป็นบ่มาพี่มาพี่ มีกระท้อนนะคะเพิ่นเอาเก็บมาให้ โอ้ยแม่ขายเสียไว้ถ้าตำ แซ่บๆอีหยังนี่
ฟักบักแบบ เนี่ย นี่แหละ
อู้นี่ตัวนี้ไปตาอันนี้ดีแท้
ขนาด โอ้ ยังหรอ
โอ้
หัวยางกันเนี่ย
นี่ของปลูกบ่น้องเฮา
ทั่วฝักยาว แตงก็มี
ผักซี่กินการในผักซี่กินนะบักอือเอาบักอือไปหาปลูกไว้ลังคาได้กินหน่วย หาปลูกไว้น้ำสวนหญ้าบ่
ขอบคุณนะครับพี่เมียวอร่อยอร่อย
ปลูกไว้ในข้างๆสวนหญ้า
ตรงหน้าบ้านเพิ่นเลย ครับปลูก
ปลูกยังหลายแถอยู่นี่เบิ่งนี่หกก็เต็มแล้วนี่ เต็มห่านแล้วถอยถอย เขาไปยังไงตั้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 ง
มาไหนมา มันน่ะ เอาไปกินหน่อย
กินเป็นอยู่ติ มันไข่ออกเหรอโอ้ท่านนะบ่
ไม่ให้จ้ะ นี่เอา ไปเลย
เออ ส้มๆ เป็นจั่งใดล่ะ ส้มบ่ กินก็เป็น กินกระท้อนก็เป็น อุ้ย ช้างยังฮู้กินกระท้อน
โอ้ กินแล้วเนาะ คนยังกินเป็นเนาะ ล่ะ แซ่บบ่
กระท้อนปลอดสารพิษ ก็คือจั่งอยู่บ้านเฮาปลูกไว้จั่งซี้ล่ะ ปลูกอยู่ มันต้นอยู่นำบ้าน
ฮะ บ่ได้กินดอกล่ะ
ไว้ถ้าตำนำ
บ่ได้กินดอก ช้างกินเป็น
ช้างกินเป็นละ อันเป็นยาระบายพร้อม คือกินส้มจั่งซี้ เออ แซ่บตั๊วละ อุ้มฮู้กินกระท้อน
แซ่บบ่ เอา แซ่บบ่ ถามแน่ แซ่บบ่
แซ่บบ่ เอาบักแก้วบ่ โอ้ย เสาเฮียน เสาเฮียน
เออ แซ่บบ่
เจ้า เสาสิหัก
แซ่บบ่ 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 ฮะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
ฮู้กินฮอดกระท้อน
กินเอา มันเหลือครับ กินเอา
อันเปียกก็กินเป็น กระท้อน เพิ่นว่ากระท้อนปลอดสารพิษ กระท้อน
แซ่บเลยล่ะ
ปลูกคืออยู่บ้านเฮาล่ะ ปลูก
กินปลูกกว้างจริง
เออ ว่าเกิดง่ายตั๊ว บางต้นก็ อู้ มีต้นน้อยใหญ่ขลูขีลี
อุ้ม กินแล้วก็ไปฉี่ทางพุ้นเด้อ แล้วมันออก คือบักแตงโม
เอาแก้วบ่ แก้วบ่ ฮะ เอาพริกผงบ่
เนี่ย ไม่ใช่หรอก
มันแซ่บใช่ไหม สิคือบักม่วงติเนาะ หวานๆ ส้มๆ มา เริ่มมันนั่นล่ะ กินหลายล่ะ
หลายล่ะ
เอาถิ่มแล้วเซาล่ะ <laughs> คายแล้วเด้อ พอแล้ว พอแล้วเอาไว้เทไหม
พอแล้ว พอแล้ว ให้พ่อกินเด้อ
อีหยังสิพากันไปใส่
ยังสิแก้โต โตติ
สิแก้โต พอแล้ว
ตัวนี้มัน นั่นน่ะ อย่าไปปลูก
เลือกเอา เอาหน่วยเดียวพอ
เอาหน่วยเดียวเด้อ
บ่กินดอก
พอ
หั่น กัดถิ่มกัดขว้างอยู่พุ้น
พอ
เอาหน่วยนี่คือบ่กัดถิ่ม
ตัวนั้นมันขม
ขมบ่
ขอบคุณนะครับพี่เหมียวครับ
ขอบคุณพี่เหมียวนะคะ ลูกสาวก็กินเป็น เดี๋ยวไว้กินเทื่อใหม่ ไว้แม่กินนำแน่ เอาไว้ถ้าตำ ต่างๆ ต่างๆ สิพาตังๆไปเที่ยว เอาถือโซ่ ถือโซ่ เอาถือโซ่ ถือโซ่ให้ตังเร็ว ไป เอาไปดีกว่า พ่อใหญ่อูด ยายอูดไปบ่ ใส่ เข้าป่องใด
ไป
คุณไปหาเล่นทางคุณไป เสียบบักกะทอน ลูกสาว อากาศก็ครึ้มพี่น้อง แต่ก็บ่ตกดอก โอ้ ป่าแตกหมด
ทอง มาทางพี่ทอง
ไป ไป ไปเส้นใหม่เบิ่ง เส้นนี้ไปดูล่ะ ไปเส้นใหม่ หาเลาะเส้นใหม่ ถามข่าวชายมิ่งเบิ่งมีคนอยู่บ้านบ่ ชายมิ่งไปหาเลาะอ้อมบ้านมายังน้อ ฮะ นั่น รถอันนั้น ตั้ง <laughs> เออ เอา ก็สิไปตรง ก็สิไป เพิ่นโค้งแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงรถคู่อริ ย้านแฮง มักแฮง สิไปแล่นเห่าเขาอย่างเดียว เก่งหลาย
หอมบ่ได้ทอดปลาทูว่ะ หอม ปลาทู เป็นน้ำพริกบ่
<laughs> น้ำพริกปลาทูติ แม่ทับทิมใกล้ออกยังน้อ ทางพุ้น บ้านทองเพชร บ้านทองเพชร แม่เพิ่นสิได้น้องบ่ หรือจั่งใด อัน นั่น อย่าตีกัน อย่าตีกัน
เจ้าของบ้านเนาะ
เออเจ้าของบ้าน ใช่มิ่ง ใช่มิ่งมาแต่หาเลาะ อ๋อถ่ายอยู่นี่ละ ไปใส่นั่น
ถูต้นนั้นแล้วถูอะไรแล้ว
ใส่ ต้นนั่นนะเป็นหยังหนาม ถูบ่กล้าถูบ่ ถูเบิ้งเอ้า
ต้นน้ำ
ต้นหนามต้นงิ้วหนามเอ้าเออ
ขาด
ขาดหมดละ ผู้ใดว่าบ่กล้าถู เออ
ได้อุ้ม
เออเป็นห้อยเลยพุ่น เออไปได้เท่เดียวลบขึ้นบ่กล้าลบ ต้นน้ำ
ขาดขาดขาด
ขาดหมดเลย
อุ้มน้ำ น้ำอยู่
ไปสำรวจบ้านเขาแล้ว ผู้บ่าวมิ่งย่างอ้อมหมู่บ้าน สาวมาหาสาวมาหา ลักกินอ้อยเขาลำเดียว เอ้า
ไปถึงไหนแม่
ไปถึงไหนกัน มาหาลักกินอ้อยเขา เออ มาแซ่บแท้ แซ่บแซ่บ
อุ้มบุญไม่ดุอุ้มบุญใจดี อุ้มบุญไม่ดุอุ้มบุญใจดีอ๋อหมาไม่ดุ
อะไรเนี่ย
ปล่อยอ้อยก่อนลูกปล่อยอ้อย
เห็นแนวกินเห็นแนวกินว่างแล้ว
ปล่อยอ้อยปล่อยอ้อย ปล่อยอ้อยลูกปล่อยอ้อย อะไร โอ้แต่มาบ่อยครั้งเริ่มไม่กลัวแล้ว เริ่มไม่กลัวแล้ว
เริ่มชินแล้วใช่ไหม
เริ่มชินแล้ว อร่อยไหมลูก
แซ่บแซ่บแล้วท่านี้ย่างในก้นแล้วท่านี้ ไปบ่ล่ะ หั่น
ยังมีอยู่ในมือ กลัวกลัว
แก้สูงแค่ไหน แก้สูง แก้สูงมาสั่นโอ้ย
เสียงหักอ้อยไหม
ไม่ยอมออกมาเลยนะ
นั่นนั่นนั่น
ขนมไปล่อขนม ขนม
ไปหาแม่เหรอ
<laughs> ออกคอกแล้วคุณ
ขนม ขนมมา พาเดินเลย พาเดินเข้าคอกไปเลย หนูพาเดินเข้าคอก หนูพาเข้าคอกเลย เดินเข้าคอกเลย
โอ้ย ไปสีต้นไม้เพิ่น ขาดหมด บ่แม่นต้นหนามคือกันตินั่น
ไม่ค่อยสบายดีเหรอคะ
ค่ะ สบายดีค่ะ แล้วแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดี ตามวัย จะมาดูนะโมหย่านมด้วย ไม่ได้ดูเลย ไม่ใช่อะค่ะ เป็นลมบนรถกลางทาง
อ๋อ ว่าจะมาใช่ไหม
ใช่ มาแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้ว
อ๋อ
มาถึงมวกเหล็กแล้ว ต้องตีรถกลับ
<laughs>
ไม่ได้ บอกไม่ได้ รีบกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวไปอาทิตย์ต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวไปเป็นภาระตากับยาย รถมันเยอะอะวันนั้นอะ วันหยุดหลายวัน
รถติดเยอะ
โอ้โห พ่ออู๊ดขยับได้ทีละ
ที่เขาหยุดหลายๆ มื้อว่าหั่นเนาะ
6 วัน
โอ้ย ด่างหมด
ถู
ถูต้นหนามเด้ ไปไสนั่น
หาอ้อยกิน มา มา มา
อุ้ย อุ้มบุญอ้วนคักอ้วน
เฮ้ย อุ๊ย เคยไข่เป็น
ไปหาพี่เจนลูก ไปหาพี่เจนไป
ไปทางใดล่ะ
ขนมลูก ไปหาพี่เจนไป
เออ
ตุ้ย ย่างหนีตังค์ซื้อ
เด้อ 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 ตังอยู่พี้ ตังอยู่พี้
เห็นขนมแล้ว
ยัง
จ้าก่อนสิลูก
<laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ